同学们大家好สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ เจอกัน กับหลอซือปออีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะคุณครูจะพานักเรียนทำแบบฝึกหัดบทที่1นะคะ เริ่มเลยนะคะ อันนี้นะคะหน้าที่4นะคะ จะเห็นว่าโจทย์นะคะก็คือดูรูปและเขียนพินอินนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างข้อที่1รูปคนกำลังปั่นจักรยานนะคะ เราก็เติมคำว่าฉีจื้อสิงเชอนะคะ ซึ่งแปลว่าขี่จักรยานลงไปในช่องที่1ค่ะ ช่องที่2นะคะ เขากำลังวาดรูปอยู่นะคะคำว่าวาดรูปก็คือคำว่า ว่าว่านะคะ ก็ให้นักเรียนเติมลงไปเลยนะคะ ข้อที่3ค่ะ เขากำลังเล่นบาสนะคะ เล่นบาสก็คือคำว่า ตาหลานฉิว ตาหลานฉิวค่ะ ต่อไปข้อที่4ร้องเพลงค่ะ คือคำว่าช่างเกอ ช่างเกอค่ะ ข้อที่5ค่ะว่ายน้ำว่ายน้ำโหยวหยงโหยวหยงค่ะ ข้อที่6สุดท้ายนะคะทำอาหารจั่วฝ่านจั่วฝ่านค่ะ ต่อมาค่ะด้านล่างหน้าที่4นะคะ ดูรูปและวงกลมคำตอบที่ถูกต้องนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นคำศัพท์2คำใช่ไหมคะ คือคำว่าหุ้ยและคำว่าปูหุ้ยนะคะจำได้ไหมเอ่ยคำว่าหุ้ยแปลว่า สามารถหรือเป็น ปูหุ้ยไม่สามารถไม่เป็นนะคะ ตัวอย่างค่ะ ข้อที่1เขาว่ายน้ำไม่เป็นก็วงกลมคำว่าปูหุ้ยไม่สามารถนะคะ ข้อที่2ค่ะเขาเล่นบาสเป็นนะคะ ก็วงกลมหุ้ยค่ะ หุ้ยแปลว่าเป็นนะคะ ข้อที่3ค่ะ เขาวาดรูปเป็นนะคะ ก็วงกลมอะไรคะ หุ้ยนะคะ ต่อไปข้อที่4ค่ะทำอาหารทำเป็นไหมคะทำเป็นก็วงกลมหุ้ยนะคะ ต่อมาข้อที่5ค่ะ เขาร้องเพลงไม่เป็น ไม่เป็นคือคำว่า ปู่หุ้ยค่ะ เก่งมาก ข้อ6ค่ะ ขี่จักรยานไม่เป็นนะคะ ก็คือคำว่า ปู่หุ้ยค่ะ ต่อมาค่ะ หน้าที่5นะคะ แต่งประโยคนะคะ ข้อที่1ค่ะ เก้อเก๋อหุ้ย จุดจุดจุด เก้อเก๋อแปลว่าอะไรคะ พี่ชายเก่งมากค่ะ พี่ชายกำลังทำอะไรอยู่คะ ร้องเพลง พี่ชายร้องเพลงเป็น ก็คืออะไรคะ เก้อเก๋อหุ้ย ช่างเก้อนะคะ เก่งมาก ต่อมาค่ะ รูปที่2 คุณพ่อทำอาหารไม่เป็นนะคะ ป้าปะแปลว่าคุณพ่อ ไม่เป็นค่ะ ไม่เป็นคือคำว่า ปูหุ้ย ปูหุ้ยอ่ะเขามีคำว่า ป้าปะ จุดจุดจุดหุ้ยจั่วฟ่านมาให้นะคะ เหลือคำว่าอะไรคะ คำว่าปู้ค่ะ ถูกต้อง ก็จะเป็นป้าปะ ปูหุ้ยจั่วฟ่านนะคะ ข้อที่3ค่ะวอจุดจุดจุดโหยวหยงนะคะ ในรูปเขาว่ายน้ำเป็นนะคะคำว่าว่ายน้ำเป็น เป็นสามารถคือคำว่า หุ้ยค่ะวอหุ้ยโหยวหยงค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อ4นะคะ เขากำลังเล่นบาสอยู่นะคะ3คน พวกเขา ทาเหมินแปลว่าพวกเขานะคะ เขามีมาให้ พวกเขาเล่นบาสไม่เป็นนะคะ ก็คือ ทาเหมินปูหุ้ยตาหลานฉิวนะคะ ต่อมาข้อ5ค่ะ พวกเขา2คนกำลังขี่รถจักรยานนะคะ ขี่เป็นด้วยนะคะ พวกเขาก็คือคำว่าทาเหมิน หุ้ยแปลว่าเป็นฉีจื้อชิงเชอปั่นจักรยาน ทาเหมินหุ้ยฉีจื้อชิงเชอพวกเขาปั่นจักรยานเป็นค่ะ
一、听录音，选择正确的答案。一，他不会做饭。
他不会做饭。
二，我们会游泳。
我们会游泳。
三，你会画画吗？
我不会画画。
四，他们会打篮球吗？
他们不会打篮球。
五，
你会骑自行车吗？
我会骑自行车。
เสียงคำถามไปเมื่อสักครู่นะคะ เรามาเฉลยกันนะคะ ข้อที่1ค่ะ เขาบอกว่าทาหุ้ยจั่วฟ่านนะคะ ก็คือเขาทำอาหารเป็น ข้อไหนคะ ข้อ A เก่งมากค่ะ ข้อ2ค่ะ เขาพูดว่าทาเหมินหุ้ยโหยวหยง ทาเหมินก็คือ2คนนะคะ หุ้ยโหยวหยงว่ายน้ำเป็นค่ะ ข้อที่3มีคำว่าอะไรคะ ปูหุ้ยฮว่าฮว่า ปูหุ้ยไม่เป็นนะคะ ตอบ B boy ข้อ4ค่ะ เขาบอกว่าทาเหมินปูหุ้ยตาหลานฉิวนะคะ ข้อ C ค่ะ ข้อ 5 ตอบ A นะคะ会骑自行车ค่ะ ต่อมาค่ะ หน้าต่อมานะคะ อ่านบทความและเติมคำลงในช่องว่างค่ะ เราจะมาดูในกรอบสี่เหลี่ยมก่อนนะคะ ความหมายนะคะ A 喜欢喜欢แปลว่าชอบ B 画画画画แปลว่าวาดรูป C 唱歌唱歌ร้องเพลงนะคะ D ปูหุ้ยปูหุ้ยไม่สามารถ E หุ้ยหุ้ยสามารถนะคะ ทีนี้มาดูบทความนะคะ我喜欢จุดจุดจุดเขาเฉลยมาว่าข้อ B นะคะ ก็คือ我喜欢画画นะคะ ทีนี้ต่อมาค่ะ我七岁七เลขอะไรคะ七เลข7นะคะ ฉันอายุ7ปี จิ้วนะคะ จิ้วแปลว่าก็ จิ้วจุดจุดจุด画画เลยเราจะเติมอะไรลงตรงนี้ดีคะ ก็ วาดรูปเป็นแล้วใช่ไหมคะ ตั้งแต่ตัวที่แรกนะคะ我喜欢画画ฉันชอบวาดรูป我七岁就จุดจุดจุด画画了ฉันอายุ7ปีก็วาดรูปเป็นแล้วนะคะ เติม e นะคะ เติมหุ้ยลงไป ต่อมาค่ะ我哥哥和我姐姐พี่ชายและพี่สาวฉันเย่ก็อะไรคะ喜欢画画เหมือนกันนะคะ ก็ชอบวาดรูปเหมือนกัน但是但是แปลว่าแต่นะคะ我弟弟น้องชายฉันเมื่อกี้เขาบอกว่าพี่ชายและพี่สาวฉันก็ชอบวาดรูปนะคะ แต่ว่าทีนี้มีคำว่าแต่น้องชายฉัน มีคำว่าแต่ก็แสดงว่าต้องขัดแย้งตรงกันข้ามกันนะคะ ก็คือปูหุ้ยฮว่าฮว่านะคะ เพราะว่าเขาไม่ชอบวาดรูปนะคะ ถ้า喜欢บรรทัดสุดท้ายถ้า喜欢เขาชอบทำอะไรคะ ถ้าไม่ชอบวาดรูป เหลือคำว่าช่างเกอถูกต้องค่ะช่างเกอ他喜欢唱歌我也喜欢他唱的歌นะคะ ฉันก็ชอบเขาร้องเพลงนะคะ ต่อมาค่ะ ตอบคำถามบทความเมื่อกี้นะคะ ผิงผิง ผิงผิงก็คือหว่อในบทความนะคะ ผิงผิงหุ้ยฮว่าฮว่าผิงผิงวาดรูปเป็นถูกหรือผิดคะ ในบทความถูกต้องนะคะ ข้อ 2 ค่ะ ตี้ติปูหุยช่างเกอตี้ติ เราจะไปดูที่บรรทัดสุดท้ายของประโยคเมื่อกี้นะคะ เขาบอกว่าตี้ติ喜欢唱歌ใช่ไหมคะ ก็คือ เขาชอบร้องเพลง เขาก็ต้องร้องเพลงเป็น แต่ในโจทย์เขาถามว่าตี้ติปูหุยช่างเกอเพราะฉะนั้นผิดนะคะ ข้อ 2 ต่อไปข้อ 3 ค่ะ姐姐喜欢唱歌ในบทความเขาพูดแค่ว่าตี้ติ喜欢唱歌คนเดียว เพราะฉะนั้น ผิดนะคะ ข้อที่ 3 ต่อมาค่ะด้านล่าง ตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ A B นะคะ ข้อที่ 1 ตัวอย่าง A 你会做什么你会做什么คุณทำอะไรเป็น ถามหนีก็ต้องตอบหวอนะคะ ถามหนีหุ้ยตอบหวอหุ้ยนะคะ คือข้อ C ค่ะหวอหุ้ยตาหลานฉิว ต่อมาข้อที่ 2หนีปูหุ้ยจั่วเฉินเมอถามหนีตอบหวอคำถามนะคะ คุณทำอะไรไม่เป็นนะคะ ถามหนีปูหุ้ยก็ต้องตอบหวอปูหุ้ย อะไรคือ ข้อไหนมีหวอปูหุ้ยนะคะ ข้อ B ค่ะหวอปูหุ้ยโหยหยง ต่อไปข้อ 3 ค่ะ你姐姐会做什么พี่สาวคุณทำอะไรเป็นนะคะ ถามหนีตอบบอก ถาม你姐姐ก็ต้องตอบ我姐姐会做饭ค่ะ เก่งมากหมดแล้วนะคะ ทีนี้นักเรียนอย่าลืมคัดจีนหน้า 7 ให้ครบทุกช่องด้วยนะคะสำหรับแบบฝึกหัดก็จบเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนทำนะคะ ให้เวลาทำนะ ให้เวลาทำหลายวันเลยนะคะ เปิดเทอมค่อยเอามาส่งคุณครูนะคะ คุณครูจะตรวจทีเดียวนะคะ ทำวันนี้ไม่เสร็จไม่เป็นไรนะคะ ก็ทำเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ 谢谢。